ไปเอาน้องเลย ไว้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  โอ้ขอโทษขออภัยหลายๆพาน้องลงน้ำจุ่มลงน้ำจุ่มลงน้ำ จุ่มลงน้ำเออจุ่มลงน้ำสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแท่นคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ตื่นเช้ามาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงบ่ายเนาะตื่นเช้ามาพอน้ำเต็มไห้เต็มคันพี่น้องเอ้ยแมงแทนบริทายก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ กา นั่นพี่น้องเอ้ย ก็สบายดีย่ำซีอยากแรงๆเนาะพี่น้องภัยกะโลกาภัยลูกนาภัยนามันภัยนาภัยนามัน กะถ้าพิพาทประการได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ทั้งนี้ก็หน้าแม่น้องแทนทั้งเทิงนี่ได้สี่ทั้งลุ่มได้บ่ฮู้ว่าได้จักไห้เลย อันนี้ก็หน้าป้าเนาะอันหน้าป้าลงเพิ่นบ่ได้มาสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยอัน อันแม่น้องอ้ายนั่นแหละแม่น้องไข่ดาวเพิ่นบ่ได้มาสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย กา สิเว้าเรื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ยเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟังโอ้ย สิบ จอกจ้านั่นแหละ อ่านมาหน่อยสองตัวสามตัวแล้วมา อันตะกะแม่น้องแทนพี่น้องพอน้องแทนโลกไว้ให้ มัดได้ประมาณซาวกว่ามัดไปจัก มามาลอยมา ก็แม่น้องแทนสิว่าเรื่องหนึ่งให้ฟังพี่น้องกะอาการของลุงนี่แหละลุงเทียนแม่น้องแทนถ่ายคลิปเพิ่นนั่นแหละ กะตอนนี้ก็สุดลงแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย กะนะอาการกะน่าเป็นห่วง เดี๋ยวแม่น้องแทนสิไปรีวิวให้เพิ่นเบิ่งดู อาการก็เพิ่นก็น่าเป็นห่วงที่แม่น้องแทน มีเวลาก่อนพี่น้องอาจสิย่ำได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็แม่แทนก็เร่งฮะเร่งดำหน้าพี่น้องเพราะว่าอาการของเพิ่นก็ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็เมื่อย เมื่อยแต่แม่น้องแทนบ่ฮู้เมื่อเนาะเพราะว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยเด้เฮ็ดเวียกเมื่อยแล้วเฮาก็ บ่ฮู้เนาะตื่นเช้ามาจนได้ฮู้ว่าเพิ่นอาการเพิ่นเพิ่นเมื่อยได้ยินว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็หลายโรคหั้นแหละพี่น้องค่ะมีโรคหลายแฮงอยู่พี่น้องแต่แม่น้องแทนบ่ขอเว้าเนาะก็ มีโรคหลายแฮงอยู่เนาะ แต่แม่น้องแทนก็ เดี๋ยวแม่น้องแทนสิไปเจาะเพิ่นอยู่พี่น้องกะสิประมาณขึ้นแต่ตะกร้าพุ่นแหละขึ้นโลกกาแล้วพุ่นแหละเนาะ กะ นี่แหละ สิให้น้องเพิ่นเป็นอันตากล้องให้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย อามาเลย
เปิดแล้ว
สบายดีพี่น้องมาพี่น้องมามัดกะนะแม่น้องแทนพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนมัดกะพอน้องแทนเพิ่น ลงไปเอาลูกชายเพิ่น พอแทนน่ะโลกกาไว้ให้แล้วก็ไปเอาลูกชาย เวลาเวลาดำให้ดำหน้ากะพองแทนกะเปลี่ยนกันเอาฮะแหละเปลี่ยนกันเอาเวลาเพิ่นอยากนอนกะแม่ก็เอาขึ้นมานอนหะนะ แมงแทนกับผู้พองแทนเพิ่นลงไปอุ้มกันลงไป พุ่นแล้วแมงแทนก็สิมากล้าแล้วก็สิลงไปเอาน้องแทนในนี่แหละพี่น้องต้องเปลี่ยนกันเพราะว่าเฮามีลูกน้อยเนาะก็ต้องสู้แหละพี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ด
ต้องสู้เพราะว่า มีกันอยู่สองผัวเมียยานายะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะเฮามีลูกน้อยเนาะ ก็สิได้ตอนนี้ก็ได้ประมาณเช้ากว่ามัดแหละมื้อเช้านี้ มื้อเช้านี่ก็ มื้อเช้านี่ก็ประมาณนั้นสามสิบกว่ามัดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าโรคโรคผัดลูกชายผัดงอแงก็เลยพาลูกชายขึ้น ทองแทนเพิ่นเพิ่นลงดำนา ก็เปลี่ยนอาชีพกันเปลี่ยนกันนั่นแหละเพราะว่าเฮามีลูกน้อยในนี่แหละเนาะก็ ก็ถ้าว่ามื้อใด แล้วมื้อใดก็คือมื้อนั้นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่า ถ้าจ้างผัด ถ้าจ้างก็หนึ่งมากะบ่มีคนหนึ่งมากะสองมากะเฮาบ่มี เฮาบ่มีทุนฮ้อนหลายหั้นนะพี่น้อง ก็ถ้า จ้างก็สิประมาณ ถ้าหาคนก็ประมาณมือหนึ่งสองมือมือหนึ่งนะมือหนึ่งก็เกือบแล้ว ถ้าประมาณหาคนก็ เฮาผัดบ่มีอันทุนหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็ค่อยดำไปนั่นแหละอดเอา แบบนี้แหละถ้าลูกชายงอแงกะ พาขึ้น หากตอนนี้เพิ่นก็ลงไปแล้วกับพ่อเพิ่น อันนี้ก้าน้อยอันนี้ก้าตกน้ำลังพอแทนเพิ่น อาศัยว่าโลกง่าย โลกง่ายเพิ่นกะ อันนั้นเพิ่นว่ามันก็เลยไว ก้าใหญ่ผัดอยู่เทิงก้าใหญ่ผัด ให้ป้าเพิ่นอันนั้นแล้ว ให้ป้าเพิ่นโลกเอา เดี๋ยวแมงแทนมือใดอันนะเดี๋ยวแมงแทนสิพา เอฟ ซี หรือพาปลาลุงไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งอาการของลุงว่าเพิ่นเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวแมงแทนสิพาไปเบิ่งดู อาการของเพิ่นก็น่าเป็นห่วง เห็นว่า เห็นว่าเพิ่นเพิ่นละเมอ เพิ่นละเมอบอกเลขเมียเพิ่น แปดสามโตพี่น้อง แปดสามโตแม่นบ่ลอย นะแปดสามโตเพิ่นละเมอเพิ่นเพิ่นแลเมียเพิ่นละถามว่าอีหยัง และเพิ่นหาเพิ่นอยากหายนะเพิ่นก็เลย เว้าออกมาเพิ่นก็เลยบ่เห็นบ่เลขนะ เลขแปดสามโตนะเพิ่นว่าหนนะอันนี้คือเพิ่นฟันหนนะฟันหรือว่าได้เนาะ แม่แทนกับหูแม่น้องแทนกับ ได้ยินแต่ป้าเพิ่นเล่าให้ฟังนะ ก็เลยแม่แทนก็เลยอันนั้น ซื้อเบิ่งอะไรพี่น้องเอ้ย บ่ซื้อ ซื้อก็ซื้อเส้นดอกพี่น้องเอ้ย ห้าบาทคูณห้าบาท เพราะว่าเลขเฮามันออกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอันตลอดเด้ ห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มแหม นี่แหละพี่น้องเอ้ยเลขเวียด สิประมาณนี่แหละ เมื่อยพี่น้องเอ้ยได้ยินแบบนี้ก็แบบเฮือนใกล้กันเนาะ เฮือนป้าแล้วก็เฮือนลุงห่างกันอยู่ประมาณสามหลังคาพี่น้องเอ้ย ห่างกันประมาณสามหลังคากันน่าเป็นห่วงตอนนี้ก็อาการเพิ่นก็ น่าเป็นห่วงพอสมควรอยู่เดี๋ยวแมงแทน สิพาไปเบิ่งอยู่เนาะอาจสิมือแรงหรือว่ามือใดเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็แมงแทนก็เล่งดำหน้าเพราะว่าเฒ่าแม่เพิ่นอยากไปเที่ยวเนาะเพิ่นบอกลูกชายเพิ่นบอกบอกลูกชายเพิ่นก็ เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเที่ยว ก็เลยสิพากันเร่งเร่งแล้วได้กะจะสิทันหรือบ่ทันแบบว่าซองผู้เมียเนาะมื้อนี้ก็โลกะโลกะเบิดมื้อโลกะเบิดมื้อยังบ่ได้พอกะพอร้อยเพราะว่าหยัง เพราะว่ามื้อเช้านี่พัดพองแท้เพิ่นไปลงไปดำหน้าว่าช่วยจักหน่อยผัด ลงไปดำหน้า แม่น้องแทนผัดยากลูกดำหน้า แบบนี้นะ โลกะโลกะผัดแล่นเอาลูกขึ้นไปนอนผัดป้าลูกชายนอนแล้วก็ลงมามัดก้า ลงมาโลกะแล้วแล้วผัด ขึ้นเมื่อจนลูกชายนะ สิประมาณนี่แหละพี่น้องเอ้ยต้องอดทน สู่ชีวิตพี่น้องเอ้ยสู่ชีวิตเพราะว่าเฮาเป็นเศร้าไห้เศร้าหน้าเนาะเฮาก็ต้องสู้ สู่แบบนี้แหละตอนนี้ก็บรรยากาศก็แดดๆตอนนี้ก็เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวกออกพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ หากแต่ว่าแม่ของแท้นะยังบ่ได้กินดอก ได้ยินแต่ เขาว่าได้ยินแต่เขาผู้ใดเก็บเขาว่าเฮ็ดละโงกก็เฮ็ดปวกออกพี่น้อง ตามแม่แท้มาพี่น้องเอ้ยมากะยังบ่แล้วอยู่ พอแท้เพิ่นเร่งเด้อเพิ่นว่า เร่งก็ได้แต่เร่งนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ก้าปากกาน้อยมัดผันมัดยากแน่ ให้ในแต่บ่มีหยา บ่มีหยาเลยเฮาเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ แล้ว เฮาผัดบ่ค่อยมีหยามันผัดเฮาอันนั้นแหละ ทบทบทุบแล้วก็ มัดโลด บ่ต้องหาว่างามสิลายสิดำ ดำได้เบิดเด้อเนาะพี่น้อง สู่พี่น้องเอ้ย ถือเลขให้กับใครเนาะเอา ซื้อเลขพี่น้องเอ้ยใส่เส้นไว้ ส่งกะ ส่งกะเอาตอกมัดจุบทางหาพี่น้องเอ้ย ความแอน ความจ่อยหรือว่าแนวใด แบบนี้แล้วพี่น้องพี่น้องแบบเฮากะ คือว่าแหละ ความทุกข์ความยากเนาะ ความทุกข์ความยากก็คือการเฮ็ดนานี่แหละถ้าบ่ได้เฮ็ดนาก็บ่ได้กินข้าว ถ้าบ่ได้ใส่ อันนี้ก็ ถ้ามือกล้องกะ มือกล้องกะบ่ปากบ่ติ่งพี่น้องเอ้ยสิสบายปลาลุงกะบ่ได้ บ่ติ่งบ่นิ่งเลย มือกล้องเฮาก็ได้ บ่ติ่งบ่นิ่งบ่หยังเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยกะหน้าก็ติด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 กันไปนี่แหละทั้งนี้กับป้าทั้งพุ่นกับป้าทั้งนี้กับป้าทั้งนี้กับป้า ป้าเบิดพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดซอยกันได้เลย เพราะว่าหญ้าไผก็เร่งเร่งใส่ เร่งใส่เพิ่นผู้อันอันนั้นแน่อะไรพี่น้องเอ้ย เอ้ยน้อง เร่งใส่เพิ่นผู้อันป่วยนั่นแหละ เอ้ยน้องเพิ่นอัน อันนี้ก็ ได้จังหน้าที่แล้วเลยเอ้ย
จัก
ปิดแล้ว โอ้ แดดแดดค่ะพี่น้องเอ้ยแดดพ้นหรือแดดเฮ็ดเด้ แดดเฮ็ดหรือแดดพ้น โอ้ วันยังว่ามือนี่วะ วันค้านบ่ วันค้านหรือวันจันทร์แล้วเฮากับ ลงลงลืมลืมเลยแหละลืมเบิดเลยแหละ หาไม่กินน้ำแน่ สิตายเลยนี่ สิตายแล้วสิตายแล้ว บ่ว่าหยังร้ายพี่น้องแมงแท่นกาสิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนพี่น้อง ถ้าได้ก็ฝากให้กำลังใจช่องน้องแทนเนี่ยเนาะลาเนาะบ๊ายบาย
ปิดบ่ ปิดบ่